หยิบเองเลยครับ คนละชิ้นคนละชิ้น ลุกมา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ภาพที่ท่านพ่อแม่พี่น้องได้เห็นคือการมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านแยงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด ดำเนินงานโดยสโมสรไลออนส์พิษณุโลกกราบขอบพระคุณท่านไลออนกมลพรผ่องใส อดีตผู้ว่าการไลออนส์สากลภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง และคณะที่ได้มอบผ้าห่มเพื่อให้ทุกท่านได้อบอุ่นเป็นพิเศษค่ะ นี่คือบรรยากาศแห่งความประทับใจ ขอให้ทุกท่านได้อุ่นกายอุ่นใจ อุ่นทิพย์มีความสุขมากมาย สโมสรไลออนส์พิษณุโลก ยินดีเต็มใจทำกิจกรรมเพื่อหัวใจเพื่อให้ทุกท่านได้มีความสุข โอกาสต่อต่อไปสโมสรไลออนส์พิษณุโลกจะทำกิจกรรมการกุศลเพื่อท่านพ่อแม่พี่น้องเพื่อเติมรอยยิ้มต่อไปค่ะ ก็ติดตาม ผ่าน YouTube ไลออนคนึงนิจนาสมใจว่าจะทำอะไรต่อไป และอีกสักครู่ท่านพ่อแม่พี่น้องจะได้พบกับกิจกรรมการมอบถุงน้ำใจ แก่ท่านพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับขณะนี้ตัวแทนของหมู่สามรับมอบเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปเชิญตัวแทนของหมู่สี่ครับ เชิญครับ แม้ว่าท่านจะไม่ใช่หมู่สี่ก็สามารถ ออกมายืนรับก่อนได้นะ
ย้ายย้ายย้ายไปรับแทนตา ตาชาติ